วิถีชีวิตเรียบง่ายสวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาตัดหญ้าจ้า มาตัดหญ้าอยู่ไอ้นาเลยลงมาจากสวนยางเฮานิดนึงค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาตัดได้ค่ะ เพิ่นบ่มีงัวนะคะ ตอนนี้บ่าวนุเพิ่นก็กำลังจะตัดเนาะค่ะ รอเพิ่นตัดก่อน เป็นฟางเก่า เพิ่นขุดไว้ตั้งแต่สมัยตะกี้แต่เก่าไหมคะนี่ ก็ยังไงมีน้ำอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าแถวนี้น้ำจะออกบ่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม่องเก็บฟืนค่ะพี่น้อง เพิ่นเก็บให้สูงห่างจากพื้นเพราะว่าป้องกันปลวกนะคะ หญ้าก็บ่อ่อนปานใดดอกค่ะ ก็เริ่มแก่แล้วค่ะ แต่ว่าก็เอาไปผสมให้เพิ่นกินเนาะค่ะ อันนี้ข้าวงันเนาะ แถวนี้เพิ่นเอิ้นข้าวงันเนี่ย เริ่มสุกแล้ว
ยาก
จั่งใด
ที่เป็นส้นมันอยู่ เห็นส้นมันอยู่ มันจะมีส้นอยู่เนี่ย
เอาน้ำส้นมันน่ะแม่นบ่ เออ โอเค แล้วก็หมกไปใส่นั่นเลย
มา
เอาไปอีกบ่ เอาก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เก็บหญ้าเสร็จแล้วเนาะ กำลังจะกลับ สวนค่ะ เนี่ยมากลับทางลัดตรงนี้เลย ตรงอยู่อยู่บ่ บ่ติดไปเลย มันจมบ่ จมทางพุ่นนะ โอเคแป๊บนึง เดี๋ยวไปอยู่ให้ ลัดเข้าไปจังซี่เลยค่ะพี่น้อง ข้อดีของรถมอไซค์ซาเล้งก็จังซี่ล่ะค่ะ ไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาหญ้าไปให้งัวละเด้อบัด ตอนนี้ก็กำลังจะไปนาไปเกี่ยวข้าวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ ตำบักหุ่งแซ่บๆเด้อพี่น้องเนี่ย
บ่กินก็บ่กิน
เผ็ดสะใจก่อนจะลง
<laughs>
บ่ได้ผมมีเวลา
เอา เอามาแลกเข้าเลยนี่
เขาเจ้ามาเอาเขาไปสีบ่
มีแต่ตัวงามเลยใส่เอาเลือกเอาเด้อ
ก็เอาตัวเอาเสื้อมันจะมา
ของ
เข้าเฮ้ย
ผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่
เพิ่นเป็นผู้ใด
เอาสี่กระสอบ
เป็นหมู่กันบ่
บาง 300 ตัวนี่แหละ
อืมอยู่ที่
อ๋อ
เอาใส่ลงไป
เส้นมีดเหรอ
อืม
บ่ได้สี่
บ่ได้สี่ฮอดเข้าว่าวันศุกร์
ไว้กู20,000กูจะให้เยอะเลยเอาลง
มากินข้าวครับ
มาเด้อจ้าที่ส้มตำจ้า
จ้ะ
เกี่ยวเข้าป่ะ
ได้ครับคู่ข้าว
ปลา
เพิ่งจะมาคือกันนี่แหละจ้า
มาเฮ็ดเวียก
เผ็ดขนาด ตำหุ่งก็ได้ มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวค่ะพี่น้องมาฮอดหญ้าเพิ่นกู้ข้าวค่ะ จะมัดข้าวเด้อแต่ว่าเฮามัดบ่เป็นเฮาจะยกใส่ฟ้อนให้เพิ่นเฮาก่อนเนาะ ค่ะ นี่หญ้าเพิ่นก็มัดข้าวเองเด้อค่ะ อยู่ทางพี่ผู้หญิงเขาเจ้ามัดข้าวได้เด้อค่ะพี่น้อง
ว่าเกลือฮ้อนมันอยู่น้ำมันบ่กอกมันบ่ได้กูบ่ได้พอได้ อ่าเอ็นไปเกิดเราบ่ได้ลูกเคยมาใช้งานหรอ เอาเอ็นนะ
เฮาก็ยกให้เพิ่นสองฟ่อนต่อหนึ่งมัดค่ะบ่าวนุเพิ่นจะมีแฮงดึงเนาะค่ะ ดึงแล้วก็เกี่ยวค่ะ เกี่ยวตอกเนาะพี่น้อง ตอกแล้วก็เสร็จแล้วโอเค ก็มัดจั่งซี้เรื่อยๆพุ่นล่ะค่ะจงแล้วให้พุ่นล่ะ ย่าเพิ่นชำนาญแล้วค่ะ ทางเพิ่น
เอาเอ็นยังบ่ทันได้หาหนอหันบ่ทุ่ง
ผักสะแยงพี่น้อง ว่าอยู่ว่าหอมอีหยังผักสะแยง เนี่ยผักสะแยงหนาเกี่ยวเขาเป็นดอกเนาะงามเลยค่ะเนี่ย พอแล้วแล้วเพิ่นก็จะขนไปกองรวมกันก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคงจะแบกไปไว้หม้องจุดเดียวค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งไฮจ้า
ไม่กันยุงอ่ะไม้เตย ไม้ซี่ของเขา
พี่น้องบ้านนี้ก็ จะหาบเด้อค่ะพี่น้องไม้คันหลาวเนี่ยค่ะยังใส่ไม้คันหลาวอยู่เด้อนี่ นี่แหละค่ะตอนนี้น้อยเฮาก็หาบจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง ถ้าบ้านเฮาอยู่ทางยโสเขาเจ้าจะขนใส่รถไถนาเนาะค่ะ แต่อยู่นี่ก็ยังสืบสานประเพณีดั้งเดิมอยู่เด้อค่ะพี่น้อง รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยค่ะ ผู้ใดแฮงหลายก็ใส่ข้างละหลายมัดจ้ะผู้ใดแฮงน้อยก็ ใส่ข้างละน้อยมัดเนาะพี่น้อง บ่าวหนูเอาข้างละจักมัด
ข้างละ25
ข้างละ 25พี่น้อง
ก่อนค่อย
บ่าวหนูว่าเอาข้างละ25พะนะไม้คันหลาวบ่ถึงดอกนะ
ปกติว่าอันอยู่อันมีแต่เบอร์มาห้ามค่อยเอ็ดฮอตสุดยอด
เอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเพิ่นจะได้ข้างละจักมัด
ฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8ได้8มัดเท่านั้นล่ะบ่าวหนูเจ้านะ
ข้างละสี่เออสี่ห้าทำได้เลย มามา
จักมัด9มัดบ่ข้างละ9มัดพุ่นเด้
ครับเห็นว่ะ
ฟังยาต้องใส่อีกจ้ะบ่พอของเพิ่น2 4 6 8 9 9มัดจ้ะข้างละ9มัดเด้อพี่น้องจะ10ก็บ่ได้เพราะว่าไม้คันหลาวสั้นเนาะเนี่ย บ่ล้มแล้วว่าซั่นมัน10มัดตัวนี้ แม่นบ่ หรือ9มัด
เอาตัวพุ่นพุ่นบ่เอาตัวยาวมา
เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บข้าวซอยเพิ่นเนาะเราขอ <laughs> ถ่ายไอ้บ่าวนุ หาบข้าวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง อ้าวไป สุดยอดพลัง แล้วก็พู้นน่ะค่ะมองไว้ข้าวพู้นอยู่ต้นไม้ทางพู้นน่ะ ละบ่าวนุเพิ่นก็จะหาบไปพู้นเลยค่ะพี่น้อง ไกลอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปขนข้าวซอยย่าก่อนเด้อจ้าบัด 1 2 3ไป <laughs> โอ้สุดยอดเลย รอบนี้บ่าวนุหนักแท้แล้วเจ้าบาย ต้องคัดไว้จ้ะกันมัดเขาเฮียเนาะ พอหามากะจะเอามาไว้แยงค่ะพี่น้อง เอามาไว้แยงเอาไว้ทาสีเนาะ การหาบข้าวมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แล้วไป2ไร่จ้ะ โอ้ยลมเย็นแล้วเด้อบัดลมวอยๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พวกเราก็จะกลับสวนแล้วเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ จะลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ต้องเอาทางน้ำบอกได้
เอาเฟืองใหม่ไปให้งัวน้ำจ้าพี่น้อง
เรื่องเพื่องัวงาม
มึงเด้อว่าเราจะนั่งกลับหม่องใดได้ <laughs> น่าจะนั่งข้างหน้าได้อยู่ค่ะโอเค กลับสวนละเด้อบาน